สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่จับตามองมาก ๆ ในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลมาคุยกันค่ะ ก็คือ Aifeex หรือ Aifeex นั่นเองค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยดูเหมือนกำลังมีการปรับทัพครั้งใหญ่เลยนะคะ มีการวางกลยุทธ์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า Aifeex เนี่ยกำลังเดินเกมยังไงกันแน่ ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ
ครับผม สวัสดีครับเอ่อจริงๆ ข้อมูลที่เรามีอยู่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Aifeex ตอนนี้กำลังดำเนินกลยุทธ์สำคัญเลย ในการเปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่ระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ หรือที่เราเรียกกันว่า DeFi นะครับ อย่างเต็มรูปแบบเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อค่อนข้างทะเยอทะยานนะครับ แล้วก็น่าติดตามมากๆ คือมันไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อยๆ แต่เหมือนเป็นการยกเครื่องโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ
โอ้ฟังดูยิ่งใหญ่น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือทำความเข้าใจแผนกลยุทธ์ของ Aifex ให้ถ่องแท้เลยนะคะว่ากำลังทำอะไร มีขั้นตอนยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลยทำไมการเคลื่อนไหวนี้ถึงมีความหมายในเชิงกลยุทธ์ โดยเฉพาะในโลกของคริปโตกับ DeFi ที่แบบแข่งขันกันสูงมากๆตอนนี้ เริ่มต้นกันที่ภาพปัจจุบันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ Aifex กำลังเคลื่อนไหวอะไรที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ คือข้อมูลที่ได้มานี้เปรียบเปรยเหมือนกำลังมีการย้ายบ้านครั้งใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับ การเปรียบเปรยว่าย้ายบ้านนี่ ผมว่าก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนดีเออตอนนี้ Aifex อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่าการย้ายสภาพคล่อง หรือ liquidity migration นะครับ ซึ่งถ้าพูดให้ง่ายขึ้นอีกนิดก็คือ การย้ายเงินทุนสำรองที่ใช้สนับสนุนการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญ Aifex เนี่ยออกจากระบบเดิม คือระบบเดิมมันมีลักษณะกึ่งรวมศูนย์หรือที่เรียกว่า semi CeFi นะครับ ย้ายไปสู่ระบบ DeFi ที่ทำงานบนบล็อกเชนสาธารณะ หรือ On Chain อย่างเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อ๋อ แล้วระบบเดิมที่เป็น semi CeFi ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันมีข้อจำกัดยังไงล่ะคะ ถึงต้องมีการย้ายครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้น
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือระบบเดิมเนี่ย การซื้อขายเหรียญ AFX หลักๆ เลยนะครับ มันจะเกิดขึ้นใน pool ที่จับคู่กันระหว่าง ยู เอส ดี ไอ กับ AFX ซึ่งตัว ยู เอส ดี ไอ เนี่ย เป็น stablecoin ที่ AFX สร้างขึ้นมาใช้ภายในระบบนิเวศของตัวเอง คือถึงแม้ว่า pool นี้จะมีสภาพคล่องสูงพอสมควรเลยนะครับ แต่จุดอ่อนสำคัญเลยก็คือ มันทำงานอยู่หลังบ้าน ไม่ได้อยู่บนบล็อกเชนสาธารณะที่ทุกคนจะสามารถเข้าไปตรวจสอบธุรกรรม หรือว่าดูปริมาณสภาพคล่องจริง ๆ ได้
อ๋อ อค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราเห็นแค่ตัวเลขที่โชว์บนหน้าจอ แต่เราไม่เห็นกลไกข้างในจริง ๆ ว่าทำงานยังไง มันก็เลยขาดความโปร่งใสไปในระดับหนึ่ง ซึ่งในโลก DeFi เนี่ย ความโปร่งใสถือเป็นหัวใจสำคัญมากๆ ครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ ดังนั้นกลยุทธ์ปัจจุบันเนี่ยก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ากล้าหาญมากนะ คือย้ายสภาพคล่องหลักทั้งหมดนี้ไปยัง PancakeSwap
Pancake Swap เลยเหรอคะ
Centralized Exchange หรือ DEX ที่เป็นกระดานแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์ชั้นนำเลยนะครับ ทำงานอยู่บน Binance Smart Chain ซึ่งเป็นบล็อกเชนสาธารณะ ข้อดีที่พลิกเกมเลยก็คือ ทุกธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นการซื้อ การขาย การเพิ่มสภาพคล่อง หรือแม้แต่การถอนสภาพคล่องเนี่ย มันจะถูกบันทึกอย่างถาวรแล้วก็โปร่งใสบนบล็อกเชนเลย
อือฮึ
คือใครๆ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้ตลอดเวลาเลยครับ เปรียบเหมือนกับการเปิดแปลนบ้าน เปิดโครงสร้างภายในให้ทุกคนเห็นได้อย่างหมดจดเลยครับ อันนี้คือการยกระดับความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่จริง
แล้วการย้ายสภาพคล่องที่มันแบบขนาดใหญ่ขนาดนี้ จากระบบปิดไปสู่ระบบเปิดบน DEX เนี่ยค่ะ มันมีความซับซ้อนหรือมีความท้าทายทางเทคนิคอะไรบ้างไหมคะ ที่ทาง Aifeex ต้องเจอ
โอ้ แน่นอนครับ มีความท้าทายเยอะเลยครับ การย้ายระบบลักษณะนี้เนี่ย เปรียบเหมือนการย้ายเครื่องจักรใหญ่ของโรงงานที่กำลังเดินเครื่องอยู่นะครับ มันซับซ้อนสูงมาก ทั้งในเรื่องของการจัดการสภาพคล่องให้มันราบรื่น การพัฒนา Smart Contract ที่ต้องปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพบนแพลตฟอร์มใหม่ ไหนจะเรื่องการสื่อสารกับชุมชนผู้ใช้งาน ให้เข้าใจ ไม่ตื่นตระหนก และก็ยังต้องป้องกันความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางด้วย เช่นแบบการโจมตีหรือพวกช่องโหว่ต่างๆ ถือเป็นภารกิจที่ท้าทายมากๆครับ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะสร้างรากฐานที่แข็งแรงและก็โปร่งใสอย่างแท้จริง
เข้าใจถึงความท้าทายแล้วค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลนะคะ คือมีการพูดถึงว่าถ้าตอนนี้ใครพยายามจะขายเหรียญ AFX เพื่อแลกเป็น ยู เอส ดี ที ซึ่ง ยู เอส ดี ที เขาเป็น stablecoin ที่เราใช้กันแพร่หลายทั่วไปเนาะ อาจจะพบว่าได้เรทที่ไม่ค่อยดีนัก แบบว่าได้ ยู เอส ดี ที น้อยกว่าที่คิดไว้ เรื่องนี้มันเกิดจากอะไรคะ เป็นผลข้างเคียงที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ครับ ข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่า สิ่งที่ดูเหมือนปัญหาเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ใช่ข้อผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่าเป็นบั๊กในระบบนะครับ แต่มันคือกลไกที่ Aifeex เอ่อจงใจสร้างขึ้นมาชั่วคราวครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการย้ายระบบครั้งใหญ่นี้อย่างรอบคอบเลยครับ
โห จริงเหรอคะ หมายความว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่ไม่ค่อยดีตอนนี้มันถูกออกแบบมาอย่างนั้นเลยเหรอคะทำไมทำไมถึงต้องทำแบบนั้นล่ะคะ
ใช่แล้วครับ เหตุผลหลักๆ เลยก็คือตัว ยู เอส ดี Ai นะครับ ที่เป็น stablecoin ภายในของ AFX ที่เคยใช้ในพูลเดิมนั้น ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการปรับกลไก แล้วก็ปรับเรื่องเสถียรภาพ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานร่วมกับระบบใหม่บน PancakeSwap อย่างเต็มตัวนะครับ การที่มันยังไม่ถูก peg หรือว่าตรึงมูลค่ากับ ยู เอส ดี ที อย่างสมบูรณ์ในช่วงนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้การแลกเปลี่ยนโดยตรง ผ่านกลไกที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอส ดี เอ ไอ เนี่ย จึงยังไม่สะท้อนอัตราส่วน หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ควรจะเป็นในสภาวะปกติครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ถ้ามองในมุมของนักกลยุทธ์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร มันสร้างแรงจูงใจทางอ้อมครับ อย่างชาญฉลาดเลย ให้ผู้ที่ถือเหรียญ AFX อยู่เนี่ย เลือกที่จะถือเหรียญนั้นไว้ก่อน หรือที่เราเรียกกัน HODL นะครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งก็นำไป stake คือเอาไปฝากในระบบเพื่อรับผลตอบแทน แล้วก็ช่วยค้ำจุนเครือข่ายด้วย แทนที่จะรีบเทขายออกมาในตลาดในช่วงที่ระบบกำลังปรับปรุงครั้งใหญ่อยู่ พูดง่ายๆก็คือทำให้การขายตอนนี้ดูไม่คุ้มค่า เท่ากับการรอหรือการนำไปล็อกไว้เพื่อประโยชน์อื่น อันนี้คือการบริหารจัดการแรงขายหรือ selling pressure อย่างมีชั้นเชิงมากครับ ในช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนที่สุด
โห เป็นการวางหมากที่ เอ่อ ค่อนข้างกล้าหาญแล้วก็แยบยลมากเลยนะคะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงไหมคะว่าคนอาจจะไม่เข้าใจเจตนาแล้วเกิดแบบความไม่พอใจหรือความกลัวหรือ FUD ที่เรียกกันนะคะ ขึ้นมาแทน
เป็นความเสี่ยงที่มีอยู่จริงครับ อันนี้แน่นอน แล้วก็นั่นแหละครับ คือความท้าทายในการสื่อสารเลย แต่ถ้ามองในภาพรวมนะครับ การที่ผู้คนเลือกที่จะ stake หรือว่าถือ AFX มากขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงเลยต่อปริมาณเหรียญที่หมุนเวียนในตลาดจริง หรือ circulating supply นะครับ ซึ่งมันจะลดน้อยลง ตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยครับ เมื่ออุปทานลดลง ในขณะที่ความต้องการยังคงเดิม หรืออาจจะเพิ่มขึ้นในระยะยาวเนี่ย มันก็จะช่วยสร้างเสถียรภาพให้กับราคาได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะสนับสนุนให้ราคา AFX ฟื้นตัว แล้วก็เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง เมื่อการเปลี่ยนผ่านนี้เสร็จสมบูรณ์ คือมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ แต่มันเป็นการวางรากฐานเสถียรภาพราคาในระยะยาว ด้วยกลไกตลาดที่ออกแบบมาอย่างดีเลย
พอเข้าใจกลยุทธ์ระยะสั้นที่ใช้กลไกราคาเป็นเครื่องมือแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามองข้ามช็อตไปที่เป้าหมายปลายทางเลย แผนระยะยาวจริง ๆ ที่ AFX กำลังสร้างจากการย้ายบ้านครั้งใหญ่นี้คืออะไรคะ
ครับ เป้าหมายสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นวิสัยทัศน์หลักของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย ก็คือการสร้างระบบนิเวศทางการเงินหรือ financial ecosystem ที่มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็ทำงานบนบล็อกเชนสาธารณะอย่างแท้จริง หรือที่เราใช้คำว่า truly on chain นะครับ
Truly on chain.
ใช่ครับคำว่าโปร่งใสในบริบทนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเลขที่แสดงบนหน้าเว็บหรือในแอปนะครับ แต่หมายถึงทุกกลไก ทุกธุรกรรม ทุกการเคลื่อนไหวของเงินทุน จะต้องถูกบันทึกแล้วก็ประมวลผลบนบล็อกเชนที่ใครๆก็เข้าถึงได้ครับ
อืม
ในอนาคตตามแผนนี้นะครับ การซื้อขายแลกเปลี่ยน แล้วก็สภาพคล่องทั้งหมดของ AFX เนี่ยจะอยู่บน DEX อย่าง PancakeSwap เป็นหลัก นั่นหมายความว่าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานทั่วไป นักลงทุนรายย่อย นักลงทุนสถาบัน หรือแม้แต่นักวิเคราะห์อิสระ ก็สามารถใช้เครื่องมือสำรวจบล็อกเชน อย่างเช่น บี เอส ซี Scan นะครับ เข้าไปตรวจสอบข้อมูลดิบได้เลย ดูธุรกรรมย้อนหลัง ติดตามการเคลื่อนไหวของสภาพคล่องในพูลได้ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้คือการยกระดับความน่าเชื่อถือ แล้วก็การแสดงความจริงใจอย่างสูงสุดเลยครับ
แล้วการที่ไปอยู่บน ดี เอ็กซ์ เต็มตัวแบบเนี้ยค่ะ มันมีนัยสำคัญต่อความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความแตกต่างของ AFX เมื่อเทียบกับโปรเจกต์อื่น ๆ ยังไงบ้างคะ
การพิสูจน์ความโปร่งใสและก็ความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก การที่ Aifeex เลือกเส้นทางนี้ แม้ว่าจะซับซ้อนแล้วก็ท้าทายกว่าการเก็บข้อมูลบางส่วนไว้หลังบ้านหรือ off chain เนี่ยแต่มันเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมากๆครับ ว่าต้องการสร้างระบบที่เปิดเผย ตรวจสอบได้จริง ซึ่งสิ่งนี้สามารถดึงดูดนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับความโปร่งใส และก็ความปลอดภัยได้นะครับ รวมถึงอาจจะเปิดประตูไปสู่การร่วมมือกับพันธมิตร หรือการตรวจสอบจากองค์กรภายนอกได้ง่ายขึ้นในอนาคตด้วย มันคือการสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ด้วยความโปร่งใสเลยครับ
ค่ะ
สำหรับพูลสภาพคล่องใหม่บน PancakeSwap นั้นนะครับ มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบพรวดพราดทีเดียว แต่จะถูกสร้างแล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามแผนการที่วางไว้อย่างรัดกุม จนกระทั่งมีขนาดใหญ่แล้วก็มีประสิทธิภาพเทียบเท่า หรืออาจจะดีกว่าพูลเดิมในที่สุด ซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพมากๆครับ
อือฮึ
แล้วก็เมื่อกระบวนการย้ายเสร็จสมบูรณ์ ระบบมีความเสถียรและก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วเนี่ย คาดว่าตัว ยู เอส ดี ไอ นะครับ ก็จะสามารถกลับมามีมูลค่าที่ใกล้เคียง หนึ่งจุดหนึ่ง กับ stablecoin หลักในตลาดอย่าง ยู เอส ดี ที ได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นทำให้การแลกเปลี่ยนต่างๆ กลับมาเป็นไปตามกลไกตลาดที่เป็นธรรม โปร่งใส และก็สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง โดยไม่มีการบิดเบือนจากปัจจัยภายในเหมือนช่วงเปลี่ยนผ่านอีกต่อไปครับ
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นสูงมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ขอกลับมาที่ผลกระทบต่อผู้ถือเหรียญ AFX ณ ปัจจุบันหน่อยค่ะ ในข้อมูลมีคำว่า migration effect หรือผลกระทบจากการย้ายระบบ คำนี้มันคืออะไรคะ แล้วมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่ถือเหรียญอยู่ตอนนี้ยังไงบ้าง
ครับคำว่า migration effect เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่พบเห็นได้ทั่วไปเลยนะครับ ในวงการคริปโต โดยเฉพาะกับโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่มีการอัปเกรดระบบครั้งสำคัญ หรือว่าย้ายจาก chain หนึ่งไปอีก chain หนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการที่เรากำลัง renovate บ้านครั้งใหญ่นะครับ ขณะที่เรายังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ ช่วงที่กำลังทุบกำลังสร้าง มันก็อาจจะมีความไม่สะดวกสบาย มีฝุ่น มีเสียงดังบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ มันน่าจะวุ่นวายพอสมควรเลย
ถูกต้องครับ ในระยะสั้นเนี่ย ช่วงเปลี่ยนผ่านนี้มักจะมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงขึ้น ราคาอาจจะแกว่งตัวมากกว่าปกติ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปเรื่องกลไกราคาเมื่อกี้นะครับ ผู้ที่ตัดสินใจขายในช่วงนี้อาจจะเสียเปรียบได้ เพราะตลาดยังไม่เข้าสู่สมดุลใหม่ อันนี้ก็คือความไม่สะดวกสบาย หรือฝุ่นในช่วง renovate นั่นเองครับ
อือฮึ
แต่ในทางกลับกัน หากมองในระยะยาว เมื่อการ renovate เสร็จสิ้น ระบบใหม่เข้าที่ทำงานได้อย่างราบรื่น มีเสถียรภาพ และก็โปร่งใสเต็มที่ตามที่วางแผนไว้ บ้านหลังใหม่ที่สวยงามและแข็งแรงขึ้นนี้ มันก็จะสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงออกมา ราคาของสินทรัพย์ ก็จะสามารถสะท้อนอุปสงค์ อุปทาน และก็ปัจจัยพื้นฐานจริง ๆ ของโปรเจกต์ได้ดีขึ้น เพราะว่ามันมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และก็โปร่งใสรองรับอยู่ครับ
แล้วในสถานการณ์แบบนี้ ใครคือคนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการรีโนเวทบ้านครั้งนี้คะ
ครับ จากข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์เนี่ย ชี้ชัดเลยครับว่า ผู้ที่ได้เปรียบที่สุดก็คือกลุ่มที่เข้าใจแผนการระยะยาว คือคนที่มองเห็นภาพบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะสร้างเสร็จ แล้วก็ตัดสินใจที่จะอดทนผ่านช่วงเวลาแห่งความผันผวนนี้ไปได้ โดยเลือกที่จะถือเหรียญ AFX ของตนเองไว้ หรือนำไป stake เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบ้านหลังใหม่นี้ พวกเขาคือกลุ่มคนที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดครับ เมื่อระบบสมบูรณ์แล้วก็สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงออกมา มันคือการเดิมพันบนวิสัยทัศน์ และความเชื่อมั่นในระยะยาวเลยครับ
อืม การสื่อสารให้ชุมชนเข้าใจ แล้วก็เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ช่วงเปลี่ยนผ่านที่มันผันผวนแบบนี้ ก็ถือเป็นความท้าทายสำคัญเลยใช่ไหมคะ
สารที่ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องจากทีมงานไปยังชุมชนด้วย การอธิบายถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจ กลยุทธ์ที่ใช้แล้วก็เป้าหมายระยะยาวเนี่ย จะช่วยลดความกังวล สร้างความเข้าใจ แล้วก็รักษาความเชื่อมั่นของชุมชนไว้ได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากๆครับ ที่จะทำให้การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วค่ะ ถ้าจะให้สรุปแก่นความคิดหลัก หรือว่าหัวใจสำคัญของเรื่องราวกลยุทธ์ Aifeex ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ จะสรุปว่ายังไงให้กระชับแล้วก็ชัดเจนที่สุดคะ
ครับ ถ้าให้สรุปแบบมองขาดในเชิงกลยุทธ์เลยนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ย คือสิ่งที่ Aifeex กำลังทำไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการเดินหมากตามกลยุทธ์ที่วางไว้อย่างแยบยลและมองการไกลครับ Aifeex กำลังลงทุนครั้งใหญ่ ในการย้ายจากระบบกึ่งรวมศูนย์ที่อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง ไปสู่โลก DeFi ที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์บนบล็อกเชน นี่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ
ซึ่งหมายความว่า ความผันผวนหรือความเสียเปรียบที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นสำหรับบางคนเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ถูกออกแบบมา เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในระยะยาว แล้วคนที่เข้าใจเกมนี้มองเห็นภาพรวม แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับวิสัยทัศน์ระยะยาว คือกลุ่มที่มีโอกาสจะได้ประโยชน์มากที่สุดเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางถูกต้องไหมคะ
ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ นี่คือช่วงเวลาสำคัญจริง ๆ ของการวางเสาเข็ม การวางรากฐาน ที่จะทำให้ AIFX ไม่ได้เป็นแค่เหรียญดิจิทัลธรรมดาธรรมดาทั่วไป
แต่เป็นโปรเจกต์ที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน ที่โปร่งใสและก็น่าเชื่อถืออย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่จะสร้างความแตกต่าง และก็ความได้เปรียบในระยะยาว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงเป็นการพิสูจน์ความเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่ของผู้ใช้งานนะครับ แต่รวมถึงความมุ่งมั่นของทีมพัฒนาต่อวิสัยทัศน์ที่ได้วางไว้ด้วยครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกถึงกลยุทธ์ที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ของ Aifeex นะคะ การตัดสินใจครั้งใหญ่ในการย้ายบ้านสู่โลก DeFi เต็มรูปแบบเลย เพื่อเป้าหมายสูงสุดก็คือความโปร่งใสบนบล็อกเชน แม้ว่าจะมาพร้อมกับความท้าทายและความผันผวนในระยะสั้น แต่ก็เผยให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนมาก ๆ ค่ะ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยจากการวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้นะครับ คือการมองทะลุความเคลื่อนไหวในระยะสั้น ไปเห็นถึงภาพใหญ่ในเชิงกลยุทธ์ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้ แม้จะดูเหมือนสร้างความไม่แน่นอนชั่วคราว แต่มันคือการวางเดิมพันเพื่ออนาคตครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็เสถียรภาพที่ยั่งยืน หากจะสรุปเป็นข้อคิดสำคัญสำหรับผู้ที่ติดตาม Aifeex ก็คือ วันนี้ Aifex กำลังปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ เพื่อความโปร่งใสสูงสุดบนบล็อกเชน เมื่อกระบวนการนี้สำเร็จ มูลค่าที่แท้จริงซึ่งเกิดจากความไว้วางใจและพื้นฐานที่แข็งแกร่ง จะสะท้อนออกมา ตอนนี้คือช่วงเปลี่ยนผ่านที่ต้องอาศัยความเข้าใจและวิสัยทัศน์ ซึ่งผู้ที่มองเห็นภาพรวม อาจกำลังเห็นโอกาสที่น่าสนใจก่อตัวขึ้น นี่คือธรรมชาติของเกมกลยุทธ์ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ที่การมองการไกลเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์ที่เฉียบคมมาก ๆ แล้วก็ทำให้เห็นภาพกลยุทธ์ของ Aifex ได้กระจ่างชัดขึ้นมากเลยค่ะ หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ